พระประวัติของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ภิกษุทั้งหลาย นับจากกัปนี้ถอยหลังไป91 กัป พระวิปัสสีพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก มีพระชาติเป็นกษัตริย์ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในตระกูลกษัตริย์ มีพระโคตรว่าโกณทัญญะ มีพระชนมายุประมาณ 80,000 ปี ตรัสรู้ที่ควงต้นแคฝอย ทรงมีคู่พระอัครสาวก เป็นคู่ที่เจริญได้แก่พระขันธะและพระติสสะ มีการประชุมพระสาวก3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งมีภิกษุ 168,000 รูป ครั้งที่สอง 100,000 รูป ครั้งที่สามมีภิกษุ 80,000 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมทั้ง3 ครั้งล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ มีภิกษุอโศกะเป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก มีพระเจ้าพันธุมาเป็นพระบิดา พระนางพันธุมดีเทวีเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด กรุงพันธุมดีเป็นราชธานีของพระเจ้าพันธุมา กฎธรรมดาของพระโพธิสัตว์16 ประการ 1. ภิกษุทั้งหลายพระวิปัสสีโพธิสัตว์ทรงมีสติสัมปชัญญะตลอด ตั้งแต่จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตจนถึงเสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 2. มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตเสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา แสงสว่างเจิดจ้าหาประมาณมิได้ปรากฏขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ล่วงเทวานุภาพของเหล่าเทพ แม้ในช่องว่างระหว่างโลกซึ่งไม่มีอะไรคั่น มีสภาพมืดมิด หรือที่ที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากส่องแสงไปไม่ถึง ก็มีแสงสว่างเจิดจ้าหาประมาณมิได้ปรากฏขึ้น ล่วงเทวานุภาพของเหล่าเทพ เพราะแสงสว่างนั้นเหล่าสัตว์ที่เกิดในที่นั้นๆจึงรู้จักกันและกันว่ายังมีสัตว์อื่นเกิดในที่นี้เหมือนกัน และ10 สหัสสีโลกธาตุนี้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นทั้งแสงสว่างเจิดจ้าหาประมาณมิได้ก็ปรากฏขึ้นในโลก ล่วงเทวานุภาพของเหล่าเทพข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 3. มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา เทพบุตรสี่องค์เข้าไปอารักขาประจำทั้งสี่ทิศ ด้วยตั้งใจว่ามนุษย์หรืออมนุษย์ใดๆอย่าได้เบียดเบียนพระโพธิสัตว์หรือพระมารดาของพระโพธิสัตว์เลย ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 4. มีกฎธรรมดาดังนี้ เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดามีปกติทรงศีล คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการเสพของมึนเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นเหตุแห่งความประมาท ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 5. มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระองค์ไม่ทรงมีความรู้สึกทางกามารมณ์ เป็นผู้ที่บุรุษผู้มีจิตกำหนัดใดๆไม่สามารถล่วงเกินได้ ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 6. มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระองค์ทรงได้กามคุณห้าเอิบอิ่มพรั่งพร้อม ได้รับการบรรเลออยู่ด้วยกามคุณห้าข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 7. มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระองค์ไม่ทรงมีความเจ็บป่วยใดๆทรงมีความสุขไม่ลำบากพระวรกาย มองเห็นพระโพธิสัตว์อยู่ในพระครรภ์ มีอวัยวะสมบูรณ์มีพระอินทรีย์ไม่บกพร่อง ภิกษุทั้งหลายเหมือนแก้วไพฑูรย์อันงดงามตามธรรมชาติมีแปดเหลี่ยมที่เจียระไนดีแล้ว สุกใสเป็นประกายได้สัดส่วนมีด้ายสีเขียวเหลืองแดงขาวหรือสีนวลลอยอยู่ข้างใน คนตาถึงหยิบแก้วไพฑูรย์นั้นวางไว้ในมือแล้ว พิจารณารู้ว่านี้คือแก้วไพฑูรย์อันงดงามตามธรรมชาติ มีแปดเหลี่ยมที่เจียระไนดีแล้ว สุกใสเป็นประกายได้สัดส่วน มีด้ายสีเขียวเหลืองแดงขาวหรือ สีนวลลอยอยู่ข้างในฉันใดเวลาที่พระโพธิสัตว์ เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระองค์ไม่ทรงมีความเจ็บป่วยใดๆทรงมีความสุขไม่ลำบากพระวรกาย มองเห็นพระโพธิสัตว์อยู่ภายในพระครรภ์ มีพระอวัยวะสมบูรณ์มีพระอินทรีย์ไม่บกพร่องฉันนั้นเหมือนกันข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 8. มีกฎธรรมดาดังนี้เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้7 วัน พระมารดาของพระองค์สวรรคตไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 9 มีกฎธรรมดาดังนี้ พระมารดาของพระโพธิสัตว์ไม่ประสูติพระโอรสเหมือนสตรีทั่วไปที่จะคลอดลูกหลังจากตั้งครรภ์ได้9 เดือนหรือ10 เดือน ส่วนพระมารดาของพระโพธิสัตว์ ประสูติพระโอรส เมื่อ ทรงพระครรภ์ครบ10 เดือนเท่านั้นข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 10 มีกฎธรรมดาดังนี้พระมารดาของพระโพธิสัตว์ไม่ประสูติพระโอรส เหมือนสตรีทั่วไปซึ่งจะนั่งคลอดหรือนอนคลอดก็ได้ ส่วนพระมารดาของพระโพธิสัตว์ประทับยืนประสูติเท่านั้นข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 11 มีกฎธรรมดาดังนี้ เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา ในตอนแรกเหล่าเทพจะทำพิธีต้อนรับ หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 12 มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา ยังไม่ทันสัมผัสแผ่นดินเทพบุตรสี่องค์ช่วยกันประคองพระโพธิสัตว์ ไปไว้เบื้องพระพักตร์ของพระมารดาแล้วกราบทูลว่าโปรดพอพระทัยเถิดพระเทวีพระราชโอรสของพระองค์ที่เสด็จอุบัติขึ้นเป็นผู้มีศักย์ใหญ่ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 13 มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาเสด็จออกโดยง่ายไม่แปดเปื้อนด้วยน้ำเมือกเลือด หรือสิ่งไม่สะอาดใดๆ เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ภิกษุทั้งหลายเหมือนแก้วมณีที่บุคคลวางไว้ ในผ้า กาสิกพัด ย่อมไม่ทำให้ผ้ากาสิกพัดแปดเปื้อน ถึงผ้ากาสิกพัด ก็ไม่ทำให้แก้วมณีแปดเปื้อน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะสิ่งทั้งสองเป็นของสะอาดบริสุทธิ์ฉันใด เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาเสด็จออกโดยง่ายไม่แปดเปื้อนด้วยน้ำเมือกเลือด หรือสิ่งไม่สะอาดใดๆเป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ฉันนั้นเหมือนกัน ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 14 มีกฎธรรมดาดังนี้เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา มีธารน้ำปรากฏในอากาศสองสายคือธารน้ำเย็นและธารน้ำอุ่น เพื่อชำระ ล้างพระโพธิสัตว์และพระมารดาข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 15 มีกฎธรรมดาดังนี้ เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้กู้หนึ่ง ทรงยืนได้อย่างมั่นคงด้วยพระบาททั้งสองที่เสมอกันทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ทรงดำเนินไป7 ก้าวขณะที่หมู่เทวดากั้นเศวตฉัตรตามเสด็จ ทอดพระเนตรไปยังทิศต่างๆแล้วทรงเปล่งพระ อาสภิวาจาคือวาจาอย่างองอาจว่า เราคือผู้เลิศในโลกเราคือผู้เจริญที่สุดของโลกเราคือผู้ประเสริฐที่สุดของโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 16 มีกฎธรรมดาดังนี้ เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา แสงสว่างเจิดจ้าหาประมาณมิได้ปรากฏขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ล่วงเทวานุภาพของเหล่าเทพ แม้ในช่องว่างระหว่างโลกซึ่งไม่มีอะไรคั่น มีสภาพมืดมิด หรือที่ที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากส่องแสงไปไม่ถึง ก็มีแสงสว่างเจิดจ้าหาประมาณมิได้ปรากฏขึ้น ล่วงเทวานุภาพของเหล่าเทพ เพราะแสงสว่างนั้นเหล่าสัตว์ที่เกิดในที่นั้นๆจึงรู้จักกันและกันว่ายังมีสัตว์อื่นเกิดขึ้นที่นี้เหมือนกัน และ10สหัสสีโลกธาตุนี้สั่นสะเทือนลั่นเลื่อน ทั้งแสงสว่างเจิดจ้าหาประมาณมิได้ก็ปรากฏขึ้นในโลก ล่วงเทวานุภาพของเหล่าเทพข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้